กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องพุทโธอีกครั้งหนึ่งครับ FC เนาะ อุ้ยเฮียนครับเมื่อคืนนี่ครับสดๆร้อนๆว่าซั่นครับ ผีแม่ฮันนี่ปรากฏโตครับท่านผู้ชมเนาะมาเข้าฝันบอกเลขน้องพุทโธ3ตัวเด็ดๆครับ งวดวันที่16ตุลาคมพศ2566นี่ครับท่านผู้ชม ผีแม่ฮันนี่เพิ่นอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลครับ อยากให้น้องพุทโธไปทำบุญให้ครับอยากได้พวงมาลัยล่ะครับแม่นบ่ครับน้องพุทโธ
แม่นครับ
ครับเพิ่นอยากได้พวงมาลัยว่าซั่นครับ แล้วก็เลยมาบอกเลขน้องพุทโธ3ตัวครับ น้องพุทโธเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปที่ศาลแม่ฮันนี่ครับท่านผู้ชมเนาะไปบุกศาลเลยครับท่านผู้ชม งวดวันที่16ตุลาคมพศ2566ครับ ผีแม่ฮันนี่มากับหางเครื่องครับมากับหางเครื่อง2คนครับ มาบอกเลขสิเป็นตัวไหนเนาะครับเนาะมาถามน้องพุทโธกันครับ สวัสดีครับน้องพุทโธสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องพุทโธครับสวัสดี
สวัสดีค่ะน้องพุ
สวัสดีครับ
ครับน้องพุทโธครับสวัสดีครับ
ทโธค่ะ
ครับอุ้ยคือเฮียนครับแกน้องพุทโธ
ครับ
เว้าสู่ฟังนะครับเป็นแนวไหนครับ
ครับ ผมฝันเห็นผีแม่ฮันนี่ครับ
ฝันเห็นผีแม่ฮันนี่
ครับ
อุ้ยบ่ได้มาเข้าฝันดนเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผม
ผมฝันเห็น ผีแม่ฮันนี่มาดึงขาครับ
ดึงขาเลย
ครับ
โอ้ ครับ
ในความฝันผมก็ตื่นครับ
ครับผม
ครับ ตื่นขึ้นมาเพิ่นก็มากับหางเครื่องครับ
มากับหางเครื่อง
ครับ
โอ้ยมาจักคนเหรอครับ
มากันสองคนครับ
หางเครื่องสองคนเนาะ
ครับ
ครับผม
ทีนี้เพิ่นก็มาหาผมครับ
ครับ
เพิ่นก็ใส่ชุดงามมาครับ
ครับผม
สิเป็นสีชมพูครับ
ชุดสีชมพู
ครับ
ครับผม
สีม่วงครับ
ครับ
มีลายครับ
ครับผม
เพิ่นย่างมาหาผม เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลครับ
โอ้อยากได้ส่วนบุญครับ
ครับ กับพวงมาลัยครับ
ครับผม
เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะมาให้เลขครับ
ครับเพิ่นบอกเลย
ครับ เพิ่นบอกเลย
โอ้เพิ่นได้เลขดีมาบ่ครับน้องพุทโธ
ครับ
อืม มากับหางเครื่องเพิ่นอยากได้ พวงมาลัยติบ่ครับ
ครับ
อืมครับผมครับผม เพิ่นมาบอกเลขสองตัวหรือสามตัวล่ะครับน้องพุทโธ
ทั้งสองทั้งสามครับ
สามตัวก็มีสองตัวก็มี
ครับ
โอ้ยสุดยอดสุดยอดครับท่านผู้ชมเนาะ แม่ฮันนี่นี่ก็เฮี้ยนได้ครับ FC บอกเลขชาวบ้านประชาชนนี่ถือลอตเตอรี่กันมาหลายครับท่านผู้ชมเนาะ งวดวันที่16ตุลาคมพศ2566ครับตัวใดครับน้องพุทโธ
เลขสามตัวกับสองตัว
ครับผม
เลขสามตัวก็340ครับ ครับ
340ครับผม
เลขสองตัวก็85ครับ ครับ
85ครับผม340กับ85เนาะ
ครับ
แล้วครับอันวังสองสามมื้อนะวนปู่พญานาคบ่ครับมาเข้าฝันบอกเลข
ครับ ปู่พญานาคครับ
โอ้ปู่พญานาคนี่อยู่ฝั่งลาวเด้เนาะน้องพุทโธเนาะ
ครับ
ครับผม เพิ่นบอกตัวไหนครับจำได้บ่ครับ
จำได้อยู่ครับ เพิ่นบอกเลขสองตัวก็72เลขสามตัวก็392ครับ
392เนาะ
ครับ
อันนี้น้องพุทโธไปทำบุญอยู่วัดปากโดมครับ FC ปู่พญานาคนำมาเข้าฝันครับ
ครับ
ผัดมาเมื่อคืนนี่ผีแม่ฮันนี่มาดึงขา
ครับ
โอ้เหี้ยนเนาะน้องพุทโธเนาะ
ครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมเป็น เด็กที่มีเส้นที่ลี้ลับแล้วก็มักจะมีสิ่งลี้ลับดวงวิญญาณต่างๆมาขอส่วนบุญส่วนกุศลครับ ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับงวดวันที่16ตุลาคมพศ2566เนาะ
ครับ
น้องพุทโธบ่ได้นั่งสมาธิบ่ครับ
ผมบ่ได้นั่งครับ ผมฝันครับ
ฝันเนาะอันคู่มื้อนี่นั่งสมาธิไปบุกกองสลากหาเลขบ่ครับ
บ่ได้ไปครับ
บ่ได้ไปเลยเนาะ
ครับ
ครับผมไอ้แดงกุมารทองล่ะครับ
มันก็หาเลขอยู่ครับ
หาเลขบ่ได้จักเทื่อ
ครับ
โอ้ยครับท่านผู้ชมเนาะเอาก็มีน้ำแดงมาให้กุมารทองของน้องพุทโธอีกคือเก่าล่ะครับท่านผู้ชมเนาะติดไม้ติดมือมาฝากครับ งวดวันที่16นี่ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1กับ แม่ฮันนี่ผีแม่ฮันนี่ล่ะครับน้องพุทโธมาเข้าฝันเพิ่นเป็นคนสื่อสารให้เนาะน้องพุทโธเนาะ
ครับ
ครับผมอันนี้ฝันครับ จังไดอีกครับบาดนี้
ก็มีแค่นี้ครับ
มีแค่นี้
แต่เพิ่นก็ บอกเลขเสร็จ เพิ่นก็ ไปเลยครับ
หายไปเลย
เพิ่นก็ย่างไปเลยครับ
โอ้หันหลังวับไปเลยบ่ครับ
ครับ ตอนนั้นผมฝันอยู่ศาลเพิ่นเลยครับ
โอ้ยฝันไปทั้งศาลเลยบ่นี่ครับนี่
ครับ
โอ
ผมน้อนอยู่บัดทีนี้ เพิ่นมาปลุกผมให้ตื่น ผมก็มืนตาขึ้นมา มืนตาขึ้นมา ผมอยู่ศาลเพิ่นเลยครับ
โอ้ยครับนั่นล่ะนี่ล่ะ
แล้วเพิ่นก็หายแวบเลยครับ
หายแวบเข้าศาลเลยโอ้เหี้ยนเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
นี่ล่ะครับท่านผู้ชมผีแม่ฮันนี่ไผขับรถผ่านนี่ก็ต้องบีบแตรขอทางครับท่านผู้ชมเนาะเพื่อให้เพิ่นรับรู้ให้เดินทางปลอดภัยครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับ FC เนาะ
ครับ
ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งกับน้องพุทโธครับเดี๋ยวทีมงานเบาแอมมาทงสิจดไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับน้องพุทโธขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของน้องพุทโธครับผีแม่ฮันนี่เฮียนครับท่านผู้ชมเนาะอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลกับพวงมาลัยครับบอกเลข3ตัวครับ340 340ครับเลข2ตัวนี่85ครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ปู่พญานาคครับ ปู่พญานาคฟังเล่าวล่ะครับท่านผู้ชมมาจำศีลภาวนาอยู่ฝั่งไทยวัดปากโดมครับบอกเลขน้องพุทโธ392เลข2ตัวนี่72ครับท่านผู้ชมมาล่าสุดก็คือ340ผีแม่ฮันนี่ครับกับ85เนาะครับเนาะ นี่แหละครับก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับขอให้ถูกรางวัลที่1ครับกับน้องพุทโธครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าเพิ่งไปไสครับ FC บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ